เสิร์ฟมาจากแรกครับบอลโอ้ยเพื่อนช่วยไม่ทันครับแม่หนองตะไคร้ เสิร์ฟมาลูกนี้แล้วหนองตะไคร้บอลแรกข้ามไปเกาะมะนาวบอลแรกข้ามมาลูกนี้แรงออกข้างไป เป็นหนองตะไคร้เข้าไปได้เสิร์ฟ ไล่ขึ้นมาเป็น6-13หนองตะไคร้อู้ลูกนี้โอ้ต้องชมครับแม่ เสิร์ฟดีจริงๆครับโอ้โห ได้เสิร์ฟต่อครับเสิร์ฟลูกนี้7-13เสิร์ฟมาอีกแล้วครับโอ้ย หนองตะไคร้ครับ เสิร์ฟดีจริงๆครับแม่ลูกนี้ ไล่มาเป็น8-13เสิร์ฟโอ้ลูกนี้แม่ เบาไป เปลี่ยนเป็น เกาะมะนาวก็เป็นฝ่ายได้เสิร์ฟบ้าง แต่หนีไปเป็น14-8เสิร์ฟโด่งมาเกาะมะนาวแล้วบอลแรกได้แล้วตอนนั้นใกล้โอ้บอล2บอล3ทันไหมโอ้ไม่ทันครับ
ว่ามือบนเรื่องอะไร เบาแรงลงเด้งมาแรง
มะนาวเสิร์ฟด้วยหมายเลข19โอเคร้อยครับจะไปเสิร์ฟในร่มไม้ เสิร์ฟมาโอ้ยนี่ขนาดถอยไกลๆแล้วนะครับนี่ ยังออกไปโน่นเลยครับ โอ้ลูกนี้หนองตะไคร้ เสิร์ฟไม่ดี เสิร์ฟมาลูกนี้โอ้ก็แรงออกไป เอาแล้วไปได้เสิร์ฟ มาลูกนี้บอลแรกได้แล้วหนองตะไคร้ตั้งบอลสองเข้ามา บอลหนึ่งบอลสองเอ้าลูกนี้โอ้เสียเองครับกองนาว บอลสองตั้งไม่ดี มาแล้วเป็นหนองตะไคร้ครับเป็นฝ่ายได้เสิร์ฟไล่มาเป็น11-17 มา เกาะมะนาวโอ้โหบอลแรกเลยไม่ย่อรับครับนั่นแหละครับ รับบอลเสิร์ฟต้องย่อแล้วครับ อย่างได้เสิร์ฟต่อครับน้องตะไคร้ ได้มา12-17เสิร์ฟมาลูกนี้เป็นยังไงโอ้ยออกไป เป็นแต้มของเกาะมะนาวหนีไปเป็น18-12เสิร์ฟมาลูกนี้ก็โอ้ยออกเช่นเดียวกัน วันนี้ทั้งสองทีมครับเสียลูกเสิร์ฟครับ เปลี่ยนเป็นหนองตะไคร้เป็นฝ่ายได้เสิร์ฟบ้าง ไล่ขึ้นมาเป็น13-18เสิร์ฟมา เกาะมะนาวบอลหนึ่งสวยบอลสอง3 เมตรไปลูกนี้เอ้าลูกนี้อยากได้ไหมเอ้ยอยากได้เอ้าหนองตะไคร้โอ้ยหนองตะไคร้หยอดลูกนี้ แต่เป็นของหนองตะไคร้ครับไล่ขึ้นมาเป็น14-18มาลูกนี้เป็นยังไงแล้วก็มะนาวจังหวะเดียว แต่มันออกไป แต้มของหนองตะไคร้ไล่มาเป็น15-18หนองตะไคร้เสิร์ฟมาลูกนี้ก็มะนาวบอลหนึ่ง บอลสองไม่ดี เอาครับหนองตะไคร้ไล่มาเป็น16-18เสิร์ฟมา เกาะมะนาวบอลหนึ่งเข้าแล้วบอลสองบอลสามตีนี้โอ้ยออกอีกแล้ว โอ้ลูกนี้ตีเดียวแต่มันออกไปนิดเดียวเกาะมะนาวครับอยู่ไม่ได้ครับต้องขอเวลาหน้าครับคุณครูป๊อปปี้ มีแต้ม ลดต้นคอมาแล้ว17-18ไปได้เสิร์ฟ เสิร์ฟมาแล้วบอลแรกได้แล้วกับมะนาวบอลสองอู้บอลต่อตั้งลดไปแต่แก้ไขได้ดีมันก็ยังไงเดี๋ยวข้ามไปกลับมะนาวข้ามมา โอ้ลูกนี้แม่ลงท้ายขอด้วยครับ เป็นแต้มของเกาะมะนาว หนีไปเป็น19-17 เปิดโด่งมาตรงนี้เป็นยังไง อ้าวโอ้โหออกไปอีกแล้วครับแม่ เป็นหนองตะไคร้ครับเป็นฝ่ายได้เสิร์ฟ ไล่ขึ้นมาเป็น18-19เสิร์ฟมาตรงนี้อะไรครับ กอบนาโอ้กอบนาแก้ได้ดีครับแม่ หนองตะไคร้เกียร์กันเอง กอบนาหนีไปเป็น20-18มะนาวข้ามมาหนองตะไคร้โอ้ลูกนี้หนองตะไคร้แม่ ตีเสียเองครับ แล้วเกาะมะนาวขึ้นไปเป็น21-18เซมา หนองตะไคร้บอลหนึ่งล้นไปยังแก้ไขได้ดี เกาะมะนาวจังหวะเดียวเป็นยังไงลูกนี้โอ้ยออกไปนิดเดียว เราหนองตะไคร้ได้เสิร์ฟ ไล่ขึ้นมาเป็น19-21เสิร์ฟมา เอาเกาะมะนาวลูกนี้บอลสองได้แล้วโอ้บอลแรกไม่ดี โอ้เพื่อนช่วยไม่ทันแล้วครับแม่เสิร์ฟดีด้วยครับหนองตะไคร้ ครับ20-21มาลูกนี้โอ้โห แต่เสิร์ฟออกไปเองครับหนองตะไคร้ แล้วกองเราไปได้เลยครับ เหลือ22-20โอ้กองมะนาวก็เสิร์ฟไม่ดีเช่นเดียวกัน แล้วเป็นหนองตะไคร้ครับเป็นฝ่ายได้เสิร์ฟ แต่ไล่มาเป็น21-22ลูกนี้ก็แรงออกไปอีกนะ โอ้ เหมือนจะเสิร์ฟเสียแข่งกันครับตอนนี้ เรามาทำไปได้เลยครับหนีไป23-21เสิร์ฟก็เลยครับโอ้เสิร์ฟเสียอีกแล้วครับ แล้วเป็นหนองตะไคร้ครับไล่ขึ้นมาเป็น22-23เดินมา ต่อมะนาวจังหวะเดียวแล้วเป็นยังไงลูกนี้ออกอีกแล้วแม่ แล้วครับแต้มมาเท่าครับ23-23 เปิดมาลูกนี้ บอลแรกได้แล้วกับมะนาวบอลสองข้ามมาโอ้ยแก้ดีด้วยครับกับมะนาวแม่ เอากับมะนาวขึ้นทันกันครับ24-23มะนาวเซลูกนี้บอลแรกได้แล้วของใกล้บอลสองข้ามมากับมะนาวบอล โอ้จะยิงจังหวะเดียวออกแม่ โอ้24เท่านั้นครับดิว2ลูกครับ เห็นน้องใกล้ครับเป็นฝ่ายได้เสิร์ฟ ไกลเสิร์ฟลูกนี้ก็ออกอีกโอ้โห โอ้ กลับมาครับขึ้นนำไป25-24เอมา น้องตะไคร้โอ้น้องตะไคร้เนี่ยครับแม่ไปแย่งกันเองครับ นักกีฬาหลังเส้นครับ เดี๋ยวการแข่งขันในเรื่องหนึ่งครับโรงเรียนบ้านเกาะมะนาวเอาชนะหนองตะไคร้ไป26-24นักกีฬาเปลี่ยนแดนพัก2 นาทีครับ เกาะมะนาวโด่งๆมาลูกนี้หนองตะไคร้ข้ามไป ก็ออกไป มะนาวหยอดข้ามไปหนองตะไคร้หยอดข้ามมาหนองมะนาวข้ามไป หนองตะไคร้โด่งข้ามมาหนองมะนาวข้ามไป หนองตะไคร้ข้ามไป บอลแรกกอมะนาวบอลสองโอ้เสียเองครับกอมะนาวยกไม่ขึ้นครับบอลแรก สกอร์ครับสกอร์ หนองตะไคร้เสิร์ฟยอดมาเราจะมาเดินเข้าไปหนองตะไคร้จะมาเดินเข้ามา หนองมะนาวจะมาเดินเข้าไปหนองตะไคร้บอลหนึ่ง บอลสองข้ามมา เกาะมะนาวข้ามไป หนองตะไคร้ข้ามมาเกาะมะนาวบอลหนึ่งโอ้ยแม่ เกรงใจครับลูกนี้ แต่มาเป็น2-2หนองตะไคร้เสิร์ฟอู้เสิร์ฟดีครับเอาอยู่ครับบอลแรกของมะนาวบอลสองบอลสามโอ้ยเบาไปครับแม่ ยังได้เกาะมะนาวหยอดไหมลูกนี้โอ้ยเบาไป เป็น หนองตะไคร้ครับเป็นฝ่ายได้เสิร์ฟ แต่ยังนำอยู่4-3มา ลูกนี้โอ้ยออกนิดเดียว ฝั่งกบนาไม่ไปได้เสิร์ฟครับแต้มมาเท่ากันแล้ว4-4ลูกนี้โอ้ เก็บไม่ออกครับหนองตะไคร้เสิร์ฟต่อครับกบมะนาว เสิร์ฟมาลูกนี้บอลแรกโอ้ย กบมะนาวโอ้เสิร์ฟไม่ดี เป็นแต้มของ15โอ้15ก็เสิร์ฟไม่ดีเช่นเดียวกัน มะนาวโอ้เสิร์ฟไม่ดีเช่นเดียวกันครับเกาะมะนาว โอ้หนองตะไคร้เสิร์ฟเสียเองนี่เลยครับโอ้โหวันนี้ เกาะมะนาวบอลหนึ่งบอลสองข้ามมาข้ามไปข้ามตรงนี้โอ้ย แก คิดดีแล้วครับหนองตะไคร้แต่มันไม่ข้ามครับ ได้เสิร์ฟต่อครับเกาะมะนาวนี้10-6โดมาลูกนี้ หนองตะไคร้บอลหนึ่งเกาะมะนาวข้ามไป หนองตะไคร้ข้ามมา เกาะมะนาวเป็นยังไงลูกนี้ ยัง ลูกนี้ย่อมา ต่อตะไคร้ข้ามมาเกาะมะนาวบอลหนึ่ง บอลสองข้ามมา ต่อตะไคร้ข้ามไปเกาะมะนาวข้ามมาต่อตะไคร้บอลหนึ่ง บอลสองข้ามไป เอาเกาะมะนาวยังอยู่ บอลสองข้ามไปแล้วลูกนี้ยังล่างอยู่ เกาะมะนาวข้ามมา ต่อตะไคร้ข้ามไปลูกนี้โอ้ย ออกไปนิดเดียว เดี๋ยวมา ลูกนี้บอลแรกได้แล้วโอ้ย แต่จะยกไม่ขึ้นกับตัวแกเล็กครับ เหลือเป็น12-6ลูกนี้ใจร้อนไป เห็นหนองตะไคร้ครับเป็นฝ่ายได้เสิร์ฟ เสิร์ฟมา หนองตะไคร้โอ้ยก่อนมะนาว ทีนี้โดน ไม่เต็มแขนเป็นแต้มของหนองตะไคร้ ไล่ขึ้นมาเป็น8-12 กลับมาเสิร์ฟต่อครับเป็นหนองตะไคร้ครับฝ่ายได้เสิร์ฟ แต่เป็น10-12หนองตะไคร้เสิร์ฟไปนี้โอ้ได้ผลครับแม่กอมะนาว เป็นแต้มของกอมะนาวครับ หนีไปเป็น13-10มาเสิร์ฟมา ไกลบอลข้ามไปกอมะนาวข้ามมา หนองตะไคร้ข้ามมา กอมะนาวข้ามมาลูกนี้โอ้ แต่ไม่ปล่อยออกครับโอ้โหเอาเป็นแต้มของกอมะนาว หนีไป14-10มะนาวเสิร์ฟมาบอลแรกได้แล้วเราใกล้บอลสอง บอลสามโอ้ไม่ได้ครับอย่างนี้ แต่ของกอมะนาวครับหนีไปเป็น15-10มาลูกนี้โอ้ย เสิร์ฟดีด้วยครับ หนีไป16-10มะนาว เสิร์ฟไม่ดีเอาละครับเป็นเจ้าเราตั้งใกล้ครับ ฝ่ายได้เสิร์ฟบ้าง ไล่มาเป็น11-16แต่เสิร์ฟมา กอมะนาวบอลแรกไม่ดีครับแม่ ไล่มาเป็น12-16แต่เสิร์ฟมากอมะนาวบอลแรกหยอดลูกนี้โอ้หยอดได้ดีครับแก เกาะมะนาวเป็นฝ่ายได้เสิร์ฟครับ17-12โอ้โดงมา หนองตะไคร้บอลหนึ่งบอลสองข้ามมา เกาะมะนาวข้ามไปหนองตะไคร้ข้ามมา โอ้ลูกนี้แม่แก้ไขดีครับหนองตะไคร้ เป็นแต้มของ หนองตะไคร้เป็นฝ่ายได้เสิร์ฟไล่มาเป็น13-17เปิดมา เราของเราจังหวะเดียวข้ามไปหนองตะไคร้บอลหนึ่ง บอลสองข้ามมาเกาะมะนาวบอลหนึ่ง หนองตะไคร้บอลหนึ่งสวยบอลสองข้ามมา เกาะมะนาวบอลหนึ่งข้ามไปหนองตะไคร้บอลหนึ่งข้ามมาเกาะมะนาวบอลหนึ่ง บอลสองเอ้าลูกนี้โอ้ แม่ เพื่อนไม่คิดว่าจะมาครับเป็นแต้มของหนองตะไคร้ ไล่ขึ้นมาเป็น14-17เปิดโด่งมา เกาะมะนาวจังหวะเดียวข้ามไป หนองตะไคร้ข้ามมาเกาะมะนาวข้ามไปเอาลูกนี้โอ้เป็นดีครับแม่ เกาะมะนาวเป็นฝ่ายได้แต้ม เหลือไป18-14มะนาวดึงโด่งมาลูกนี้บอลแรกได้แล้วหนองตะไคร้บอลสองโอ้ลูกนี้ เสียเองครับสำหรับหนองตะไคร้ มะนาวเสิร์ฟโอ้เสิร์ฟดีด้วยครับเกาะมะนาว เอาละครับเหลือเป็น20-14ต่อไปใกล้ เกาะมะนาวข้ามมา หนองตะไคร้ข้ามไป เกาะมะนาวดูข้ามมา หนองตะไคร้โอ้บอลสองไม่ดี เซมา หนองตะไคร้บอลแรกก็ไม่ดีครับแม่ เอาละครับเกาะมะนาวหนีไปเป็น22-14
อย่างกับฟุตบอลแดดนี่ถ่วงเวลา
มะนาวเสิร์ฟมา ต่อตะไคร้บอลแรกข้ามไปเกาะมะนาวแรกข้ามมาโอ้ดีด้วยครับแม่ โอ้หนองตะไคร้ครับช็อตไปดื้อๆครับ เอาละครับเกาะมะนาวเป็น23-14มะนาวเสิร์ฟมาโอ้ ก็ยังดีอีกแล้วครับแม่ ครับ24-14เอาครับ มันจะใกล้บอลแรกบอลสองข้ามมาโอ้ ออกครับแม่ นักกีฬาหลังเส้นลูก ผลการแข่งขันในเส้นที่2ครับโรงเรียนกมนาเอาชนะโรงเรียนหนองตะไคร้ไป 25-14 สรุปผลการแข่งขัน โรงเรียนบ้านกมนาเอาชนะโรงเรียนหนองตะไคร้ไป 2-0 เซตนักกีฬาสัมผัสมือครับ เอาละครับกมนาครับได้เข้าไปชิงชนะเลิศรออยู่แล้วครับ รอพบ กันระหว่างนี้นะครับคู่ต่อไปครับ ชุมชนชวนพบประโคตะกอนะครับ